สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น ชุดตกแต่งนะคะที่เป็นแบบสปอร์ตนะคะ ก็คือจะเป็นด้านหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นชุดตกแต่งที่นอกเหนือจาก XLT นะคะ แบบนี้คือเป็นชุดตกแต่งของตัวสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ยังมีตัวนี้นะคะห่วงนะคะลากรถนะคะนี่นะคะห่วงลากจูงนะคะ มีทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น XLT นะคะก็จะมีอยู่จุดเดียวนะคะ อันนี้คือจะเป็นห่วงนะคะไว้ลากรถนะคะ มี สอง จุดด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเอ่อไล่ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวของไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นสปอร์ตจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้ไฟตัดหมอกเนี่ยพุ่งได้ไกลนะคะ แล้วก็เป็นแสงสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะประหยัดมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแสงสีขาวนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะ